ทีมงานศรีวิไลกำลังเตรียมตัวจะไปห้องอัดค่ะกำลังเก็บของมานึงมานั่ง กำลังแพ็คของ
สิไปโรงเรียนหรือไปเอาบุญเนาะเฮา
<laughs>
ไปใส่ก็ไปตัวเนาะ
อีหลากำลังเก็บของผู้นั้น อันซิดพี่เพิ่นอันซิดพี่เคเพิ่นกำลังเก็บของเก็บตัว อ่า
แค่ แค่หิวไปน้ำเด้อลูกนี่เด้อพากันเอาไปกินเด้ออย่าว่าบ่เอาเด้อลูกเด้อ น้ำนั้นมันสิพากันอยาก
เสบียงใช่ไหมนั่น
เสบียงค่ะเสบียง
อู้ถือใจ
อร่อยอันนี้เอาไปแก้ใส่อันกล้องไว้ไม่ได้
มากอร่อย
แต่หนูหิวอ่ะ
โอ้ตะคุณน่ะ
บ่ได้เอาของเหล้า
อ๋อ เดี๋ยวนี้มันกินบ่ได้สบ
ได้แต่แข็งแข็งมันมีบาง
บ่อีน้อยๆไหม
บอมันสิใส่เสียงมันบ่ให้กินหวาน
อืม
โอ้ย มาเลยธิดาเอ้ย ธิดาเอ้ยธิดาเอ้ย
อดเอา
แล้วอยู่นครพนมหนาวไหมคะ
หนาวเอาไปเลยเสื้อกันหนาวนะลูกเอาไปเลยเตรียมเลยเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว
หนาวหนาว
อันนี้คือของเอาไปด้วยใช่ไหม
เจ้าของใครพวกหนู
อันตุ๊กตาหนูเสียวขึ้นรถน้ำดอก
โอ้ยมันบ่มีหมองว่างดอก
มันมีหมองว่างเอาของรถไปเด้อลูกเด้อของเต้นเด้อเก็บของของเต้น อันไหนที่ไม่เอาไปด้วยเอาเขา
เอาน้องน้องไอซ์ไปไหนอ่ะ
อันยังลูก
อ๋อ ถวายวัดบ้านเฮา
ก็บอกมาให้หนูนี่
ใส่อยู่บ่
ไป
หัวเด้
เก็บเด้อลูกหลานนี่เฝ้าเก็บไม่ได้เก็บผางนี่เด้อคำแพงเด้อ
พี่ไอ้พี่ไอ้มา
แพงแล้วพอดีละ
เดี๋ยวพี่ไอซ์ไอ้นี่อยู่
พอใส่ไฟแล้วพอดีละ
อืม
ว่าบักไอ้คอยเด้น้องคำแพงเลย
ก็ไป
อาแดงที่เฮ็ดให้บัดนี้
ตะลิตุน
บอกกับพ่อเหมือนเจ้าสิไปห้องอาเด้บัดตุกคำมามาเห็นปลาบึกบอนบ่ไป
ขั้นเรากินไปบ่บาเด้
เห็นปลาบึกบอนแล้วบ่ไป
อันกินนี่แม่สิบ่ว่าเลยแค่ ว่ากินอีกต่างหากนะ
เดี๋ยวจะบางมันนะ
ดึงขึ้นบ่ได้หน้ามาหันตัวใหญ่ข้างหลายค่ะ
เสียใจเด้
เสียใจหลายบ่ยอม
ไปเลย
แต่ก็ โตใหญ่อีหลีเนาะตอนบ้อนแม่บูบับบูบับอยู่
กิโลให้ยายไปดึงถึงมาซอย คำหนึ่งกับว่ากินเอาเสือมาเห็นยังมาสั่นแบบอันนี้โต๊ะไม่อีกคนนั้นโล โลหา ตาเลย
หนูซื้อมาไหมหนูซื้อมา
กินน้ำหมด จะบอกดูหลาน ขึ้นมาเจ้าไปเจ้าตัว ตา คิดก็โล ว่าหันหลุดเลยขาดเลย
ซ้ำธิดาเหรอ
ซ้ำธิดา เอิ้นย้ายไปย้ายให้อาแดงไปไปบ่ทัน
ว่ามันผู้ใดตกน้ำนี่เหรอ
มันไปคุ้มมันโพดแหม
มันลากขึ้นมาเลยมันเล่นมันกับมันก่อนนะมันต้อง
ต้องปล่อยมันลาก
ต้อง ให้มันลากมันไปไง นึกว่าตกปลาคอขึ้นลากขึ้นนี่ทันเถอะนึกว่ามัน
ให้มันกินลึกๆก่อนเนาะ
ยกของ
ว่ามันขอแล้วมันติดแล้วมันติดปากแล้วแต่ว่าเพิ่น
อืม
ดึงโพดนะนะบ่ปล่อยมัน
ปีนี้บ่ได้เข้าร้านเบ็ดได้ปีนี้เลยบ่ได้มาให้
อืม
ปีปีนี้ยาก
มากหลายยังวะ
เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์ ปีนี้ ซื้อเบ็ดได้ได้แบกไปพุ่นละ
แต่องซ่อนแบบ
เขาบ่ได้เอากระเป๋าใหญ่ไปเลยเนาะเอากระเป๋าน้อยไปเนาะ
สองมือไอ้
แต่สิ่งจำเป็น
เอาไปชุดเดียวพอเลย
เอาไปสอง
เออ
อันนี้มัน
มือ
บาวแดงแก้งละวาค่ะ นักร้องหนุ่ม
กระเป๋าใหญ่หลายบัดยามมาบ่มี
สวัสดีครับ
นักร้องหนุ่มกำลังเก็บของ
หม่องเขาเลย
ไอ้เอาไปชุดเดียวแต่ว่าผมเอาไปหาชุดตอน
ก่อนกันแล้วสิจับส่งส่งสเน่ห์ใส่กระเป๋าจะเฝ้าไทยมาเด้อ
เอาไปยังไรแต่เจ้าของ
เออเอาไปตัวเดียวพริกหนาเอหนาบี
บอกไอ้เอาไปชุดเดียว
เอาอะไร
หนาซี่ไปโลด
เราได้
เอา
การเอาออกนะ
ติดคิงไว้นี่ดิ
เอาอะไรกันที่ไปเอาออก
มันบ่เหม็นผู้เดียวนี่แหละมันเหม็นมันรถนี่แหละ
เออ บอกไอ้เอาไปชุดเดียวเจ้าของฟาดหาชุดนะ
เอาพี่ทำเป็นประจำ
น้ำก็บ่ค่อยอาบปานนั้นหรอกมันหนาว
แมน
อากาศมันหนาวจะไปหลายๆประตู
อาบได้ก็บ่ได้ขายหนังขึ้นหัวหรอก
โอ้ยหามึงเลย
ยังก็แม่
อาบไปกับบ่ได้ขายหนังขึ้นหัวหรอกว่าซั่น
เฮ้ยบางอีบ่ได้เป็น เฮ้ยออกกล้องเด้อออกกล้องวะ
ออกเด้
ออกกล้องเหรอ ออกกล้องเขาลบออกเลยเด้อ
ไม่หรอก
สร้างตัวละเป็นแสนเขาก็บ่อาบเพราะมือละสามเทื่อดอก
แมนแมนแมน
คนสะอาด
มันสะอาดเขาบ่อาบดูดอก
อืมเจ้าธิดากับพันอาบดอกมือนี้
ไม่แต่ซุ่มสกปรกอาบดูเนาะเท่เนาะ
แม่น บ่ได้สนใจปานใดเรื่องน้ำเรื่องน้อง
อันธิดาหนูคือตากฝนเถอะลูก
หนูไปเยี่ยว ตึมตึม
โอ้นี่อุปกรณ์เบ็ดมาก่อนติดกระเป๋ามาอยู่เด้
โอ้ดึงมา
อืม
โอ้หลานคนดีใจแล้วเนาะบัดนี้ อาแดงได้อุปกรณ์เบ็ดมาให้ด้วยนี่มาดูสิ
ของครบหรือยัง
เอาอัน ติดกระเป๋า
เดี๋ยว
เตรียมของกันแล้ว
ไว้ตั้งแต่
มาดูก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างข้างใน
ค่ะเก็บกระเป๋ากันแล้ว น้องธิดา
มันมีอะไรบ้าง
จะมาเอาอะไรเนี่ย
ลาวสิเดินทางไปเข้าห้องอัดมื้อนี้ค่ะ
เอามาลิฟเอามาเอาลิฟฉ่ำเบา
เคเพชรอนันต์จะเตรียมการ
อืม
นี่ไงคะ
สิไปเข้าห้องอัด
จบไปแค่นี้นะคะ